กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขออนุญาต ชี้แจง ถึง เรื่องที่เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ที่ตั้งแต่เช้านะครับได้พูดถึง เรื่องการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าจะเป็นท่านทิติมาฉายแสง หรือท่านณรงค์เดชนะครับที่ได้พูดถึง เรื่อง นะครับกรมการข้าว ข้อมูลที่ทั้งสองท่านได้พูดถึง เรื่องการปรับโครงสร้าง การบริหารจัดการเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนา ผมต้องขอขอบคุณนะครับ เพราะทั้งท่านทิติมาท่านณรงค์เดช ต่างก็เอาข้อมูลที่เป็นความจริง มาชี้แจงมาอภิปรายประกอบกับ ความเป็นจริงของสังคมพี่น้องชาวนาปัจจุบัน ท่านประธานครับ พี่น้องเกษตรกร นะครับพี่น้องชาวนา รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยต่างให้ความสำคัญ และขนานนามว่า ชาวนาคือกระดูกสันหลังของประเทศ และทุกครั้งที่ รัฐบาลหาเสียงก็มักจะ พุ่งเป้าไปยังกลุ่มพี่น้องประชาชน ที่ประกอบอาชีพเป็นชาวนา รัฐบาลชุดแล้วชุดเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวนา ซึ่งเช่นเช่นกับ รัฐบาลชุดนี้ซึ่งผม ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พี่น้องชาวนา ถ้าเราหลับตาดู เรามองไปดูสังคมในหมู่บ้าน ถ้าในหมู่บ้านไหนที่มีครอบครัวขายเครื่องมือการเกษตรไม่ว่าปุ๋ยหรืออะไรก็ตาม ก็จะมีฐานะที่ดีขึ้น ในตำบลเช่นเดียวกันในอำเภอเช่นเดียวกันในจังหวัดในภาค และระดับประเทศก็เช่นเดียวกัน ล้วนแล้วแต่มีฐานะ มาจาก การพึ่งพาพี่น้องชาวนา หรือพี่น้องเกษตรกร แต่เหตุใด นะครับ พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกร ยังมีสภาพที่ติดกับดักวงจรอุบาทแห่งความยากจน อันนี้เพื่อนสมาชิกทั้งท่านทิติมาและท่านณรงค์เดชได้ชี้แจงให้เห็นชัดเจนว่าเราต้องปรับโครงสร้างการพัฒนา เกษตรนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องข้าว ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ข้าวเป็นของคู่สังคมไทยมา จนกลายเป็นว่าเราเห็นหน้ากัน คำถามแรกที่เราถาม คนที่มาเยี่ยมเยือนบ้านเราจะถามว่าทานข้าวหรือยัง นั่นหมายความว่า ข้าวมีความสำคัญกับสังคม ของประเทศไทยเรา แต่ทำไมพี่น้องชาวนาถึงจนอยู่อย่างนี้การพัฒนาคุณภาพข้าวของเราทำไมถึงแพ้เพื่อนบ้าน สู้เพื่อนบ้านไม่ได้ อันนี้เป็นงานหนักที่ผมนะครับพร้อมกับรัฐมนตรีท่านช่วยทั้งสองท่าน ตลอดจนถึงผู้บริหารในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้หารือกันมาตลอด ภายใต้กรอบงบประมาณที่มีจำนวนจำกัด ผมทราบดีว่าการที่เราจะพัฒนา คุณภาพชีวิตของชาวนาให้มีรายได้เพิ่มขึ้นสามเท่า ในกรอบระยะเวลาสี่ปี ดังที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภา และผมได้แถลงต่อผู้บริหารในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า เราจะมีการส่งเสริม สนับสนุนการวิจัยและงานพัฒนา หรืออะไรก็ตามที่ท่านณรงค์เดชได้นำเสนอเมื่อสักครู่ ท่านประธานครับ เราต้องยอมรับว่ากระทรวงเกษตรต้องพัฒนาตัวเอง เราต้องพัฒนาตั้งแต่ตัวผมเอง นะครับและใส่ใจจริงๆว่าเราจะแก้ปัญหาพี่น้องชาวนายังไง การปรับโครงสร้าง ของการทำนา ปริมาณที่เราผลิตปีละประมาณยี่สิบล้านตัน เราเก็บไว้บริโภคประมาณสิบล้านตัน ส่งออกไม่เกินแปดล้านตัน และที่เหลือล่ะครับ ก็จะเป็นปริมาณข้าวที่สะสมสะสมและทำให้ ราคาข้าวตกต่ำมาตรการต่างๆที่เราแก้ไขในช่วงเวลาสี่ปีที่ผ่านมานะครับเราก็พยายามที่จะทำภายใต้กรอบ งบประมาณ นะครับที่มีจำนวนจำกัด ถามว่าในช่วงสี่ปี สิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้ว่าหนึ่ง สอง สามถึงถึงหก เจ็ดเนี่ยว่า ผมจะทำอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวนา มันมีความจำเป็นต้องปรับโครงสร้างงบประมาณใหม่ งบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านที่ท่านณรงค์เดชพูดถึงที่ใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการข้าวไม่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่ามีปัญหาต้องใช้งบประมาณตรงนี้ ไปแก้ปัญหา เรื่องการเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ดังนั้น ปีนี้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรอบงบประมาณ สี่พัน กว่าล้าน สี่พัน กว่าล้านเป็นเงินที่ใช้จ่ายนะครับประจำอยู่แล้วเกือบพันกว่าล้าน เงินที่จะใช้ในการพัฒนา คุณภาพข้าวไม่ว่าจะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวหรืออะไรก็ตาม ในจำนวน สองพัน กว่าล้าน ถามว่ามีเพียงพอต่อพี่น้องชาวนาทั่วประเทศไหมไม่เพียงพอหรอกครับ และกระทรวงเกษตรจะทำยังไง อันนี้เป็นงานหนักที่ผมต้องกลับมาคิดและวางแผน นะครับ ดังนั้น สิ่งที่ผมกำลังจะทำ ภายใต้ ขีดจำกัดของงบประมาณคือ หนึ่ง เราต้องเปิดกว้างเหมือนท่านณรงค์เดชได้นำเสนอเมื่อสักครู่คือ สถาบันการศึกษาสถาบันการวิจัย กรมการข้าวจะต้องเปิด ใจกว้าง รับว่าเขาวิจัยเมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วรับรองแล้วนำมาประกาศให้ ชาวนา ได้ทดลองเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ ซึ่งผมได้มีนัดหมายกับ สถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย หรือสถาบันวิจัยต่างๆหลังจากที่ เราเสร็จสิ้น การอภิปรายงบประมาณในวาระสอง ในการที่จะเปิดโอกาสให้กับสถาบัน ไม่ว่าจะมาเป็นมหาวิทยาลัยหรือศูนย์วิจัยต่างๆในการที่จะให้กรมการข้าว รับรองคุณภาพข้าวของพวกเขาและเปิดให้โอกาสพี่น้องชาวนา นะครับได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ๆ ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต เราต้องยอมรับว่าต้นทุนการผลิต ต่อไร่ มีต้นทุนที่สูงมาก และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะแก้ปัญหายังไง สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องใช้เทคโนโลยี เครื่องจักรกลต่างๆเข้ามาเสริมในการใช้แรงงานจากมนุษย์ ถามว่าแล้วไม่ได้บรรจุในงบประมาณของกรมการข้าวจะเอาเงินมาจากไหน ผมกำลังให้กรมส่งเสริม การเกษตร ขึ้นทะเบียน นะครับเปิดโอกาสให้กับ พี่น้อง ที่เป็นเกษตรกรหรือไม่ใช่เกษตรกร ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเทคโนโลยีใหม่ๆ ขึ้นทะเบียน แล้ว ให้บริการในแต่ละตำบลแต่ละอำเภอ โดยจะมีการจัดตั้งกองนะครับดูแลสิ่งเหล่านี้จัดระเบียบใหม่ ถามว่า จะทำได้ง่ายๆไหมก็คงไม่ง่าย แต่เราต้องทำ ภายใต้กรอบงบประมาณที่มีจำนวนจำกัด จะไงก็แล้วแต่ครับ ท่านประธานครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านทิติมาฉายแสงและท่านณรงค์เดช ตลอดจนถึงเพื่อนสมาชิกหลายๆท่าน ที่ตั้งประเด็นว่างบประมาณสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นกระทรวงเดียวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องคนไทย เกือบครึ่งหนึ่งของประเทศ แต่เป็นกระทรวงใหญ่ที่ถูกตัดงบประมาณ จากปีที่แล้วได้ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้าน ปีนี้เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้าน ถามว่าโดนตัดไปเราจะต้องทำยังไง ในเมื่อเราเข้าบริหารราชการแผ่นดิน ในระหว่างที่รัฐบาลมีรอยต่อ เราจะไม่โทษครับรัฐบาลเก่านะครับได้จัดสรรงบประมาณ ได้ขอการใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไง แต่ตัวเราต้องปรับปรุงตัวเอง และเปิดหูเปิดตารับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนะครับสำหรับเรื่องประเด็นต่อไปที่ท่านถากรนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยสร้างไทยได้ตั้งข้อสังเกตซักถามว่าในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน กรมชลประทานโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหลักเกณฑ์ในการจัดสรรงบประมาณสำหรับการปรับปรุงแหล่งน้ำจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แหล่ง ลงในแต่ละจังหวัดอย่างไง ต้องขอบคุณท่านถากรเช่นเดียวกันครับ อยากจะกราบเรียนท่านประธานถึงท่านถากรด้วยความเคารพว่า กรมชลประทานมีแนวทางในการขอจัดสรรงบประมาณ โดยพิจารณาคัดเลือกพื้นที่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ และวิธีการยื่นขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามที่สำนักงบประมาณกำหนด เป็นต้นว่าต้องเป็นโครงการตามภารกิจที่สนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โดยการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยคำนึงถึงความจำเป็น ความต้องการของพื้นที่ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพความคุ้มค่าในการจ่ายงบประมาณ และสัมฤทธิ์ผลในการบริหารจัดการภาครัฐ หรือเป็นโครงการที่มีความเร่งด่วน เป็นรายการที่มีความพร้อมในการดำเนินการ และมีความพร้อมด้านพื้นที่ด้วย หรือให้ความสำคัญกับโครงการที่ประชาชนมีส่วนร่วม และเป็นความต้องการของประชาชน ทั้งในระดับชาติ ระดับพื้นที่ ระดับภาค ระดับกลุ่มจังหวัด และระดับท้องที่ และมีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานของภาครัฐทั้งทุกส่วน หรือเป็นโครงการที่แสดงวัตถุประสงค์ความจำเป็นผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับมีการมีแผนงานดำเนินการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่มีความชัดเจน และประเด็นสำคัญ เราได้นำข้อสังเกตการณ์ ของคณะกรรมาธิการงบประมาณในปีที่ผ่านมาของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตลอดจนถึงข้อสังเกต ของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในช่วงระยะที่ผ่านมาได้ตั้งกระทู้ถาม หรือยื่นญัตติเร่งด่วนสำคัญสำคัญ ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและของพื้นที่นั้นๆมาเป็นแนวทางในการ จัดสรรงบประมาณสำหรับการปรับปรุงแหล่งน้ำจำนวนดังกล่าว ส่วนประเด็นที่ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านชวลิต ได้ตั้งกระทู้ถามเช่นเดียวกันในเรื่องของกรมการข้าว ว่า กรมการข้าวเรามี เราได้รับงบประมาณในการผลิตและกระจาย เมล็ดพันธุ์ ปีนี้ สองพัน ล้านบาท ควรมีการขายในราคาถูกหรือแจกฟรีให้กับพี่น้องเกษตรกร กราบเรียนด้วยความเคารพครับว่ากรมการข้าวมีการผลิตเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี ปีละประมาณ หนึ่งแสน ตัน เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกร ผ่านโครงการ ต่างๆในลักษณะการสนับสนุนให้เปล่า เช่นโครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตข้าว ของศูนย์ข้าวชุมชน โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการธนาคาร เมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่ายให้เกษตรกร เราก็จะมีโครงการที่ผลิตเพื่อขายในราคาถูก ผ่านโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว เช่นข้าวหอมมะลิในราคากิโลกรัมละห้าบาท ข้าวเหนียวและข้าวหอมปทุมกิโลกรัมละสี่บาท ข้าวเจ้าราคากิโลกรัมละสามบาท ซึ่งในปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวน ห้าสิบแปด ละ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ตัน ในการพื้นที่เพาะปลูกทั่วประเทศ ส่วนในเรื่องที่ท่าน ชวลิต ได้ตั้งข้อซักถามต่อว่า ภายใต้การบริหารจัดการของกรมส่งเสริม การเกษตร ที่ใช้งบประมาณ สามสิบห้า ล้าน กว่าบาทนะครับ ในโครงการส่งเสริมและการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ดำเนินการอย่างไร อยากจะกราบเรียนท่านประธานถึงท่านชวลิตว่า การใช้งบประมาณจำนวนนี้ เป็นการดำเนินโครงการ มีเป้าหมายส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยมุ่งเน้นวิสาหกิจชุมชนที่ยังขาดความพร้อม คือวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในระดับปานกลาง จำนวนเก้าร้อยกว่าแห่ง ระดับที่ต้องปรับปรุงจำนวนสองร้อยกว่าแห่ง ให้ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนด้านที่จำเป็นเช่นการบริหารจัดการกลุ่มการตลาดการทำบัญชีและการพัฒนา และการพัฒนาคุณภาพและบริการเป็นต้น ส่วนในเรื่องของขั้นตอน ในการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ท่านตั้งข้อถามตั้งตั้งข้อสังเกตว่า มีขั้นตอนและใช้เวลา นานเกินไป อยากจะกราบเรียนท่านประธานถึงท่านชวลิตด้วยความเคารพว่า ขั้นตอนการจดทะเบียน จะใช้ระยะเวลาไม่เกินสิบเอ็ดวัน ซึ่งสิบเอ็ดวันนะครับตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรการเกษตรได้กำหนดไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่ง การยื่นแบบคำขอจดทะเบียนนะครับที่เราเรียกว่าแบบสวชศูนย์หนึ่ง ซึ่งเจ้าที่จะต้องตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นนะครับเพื่อออกใบรับรองการยื่นขอการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนะครับในระยะเวลา แค่หนึ่งวันทำการ สอง เจ้าที่ตรวจสอบข้อมูลคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนและเอกสารหลักฐานแล้วบันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศวิสาหกิจชุมชนใช้เวลาแค่สองวันทำการ และสาม ปิดประกาศรายชื่อวิสาหกิจชุมชน และแบบสวชศูนย์หนึ่งณสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรในพื้นที่กทมเพื่อให้สมาชิกและผู้มีส่วนได้เสียตรวจสอบความถูกต้องในข้อมูลในการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ใช้ระยะเวลาเจ็ดวันทำการ และ สุดท้ายเสนอในทะเบียนลงนามอนุมัติในหนังสือ สำคัญแสดงการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ที่เราเรียกว่าทวชสอง ใช้เวลาแค่หนึ่งวันทำการสรุปแล้วภายในสิบเอ็ดวันนะครับก็จะสามารถ จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนได้ ถามว่าในบางกรณีทำไมถึงล่าช้า อาจจะเกิดจากปัญหาหนึ่ง ความล่าช้าในการเตรียมเอกสารที่ไม่มีความพร้อม ของผู้ยื่น หรือสอง ความไม่ใส่ใจของเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเรื่องนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องนำไปแก้ไข นะครับ ท่านประธานครับ ส่วนในเรื่องของ ที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านชัยวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ได้ตั้งข้อสังเกตว่างบประมาณ ในการบริหารจัดการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีหกเจ็ด มีจำนวนน้อย แต่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีกองทุน นะครับ ที่อยู่ภายใต้ การดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวนมากมาย อยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า จริงครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีกองทุน และเงินทุนหมุนเวียนในสังกัด รวมทั้งสิ้น สิบสี่ กองทุน แต่กองทุนที่มีความสำคัญและมีเม็ดเงินที่จะสามารถใช้ในการแก้ไขปัญหาและ พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรได้เพียง ห้า กองทุน เช่นกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกร และผู้ยากจน ซึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้กำกับดูแลมีคณะกรรมการบริหารกองทุนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานต่างๆรวมถึงพี่น้องเกษตรกร ผู้มีส่วนได้เสียเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหาร เงินตรงนี้จะช่วยเหลือแก่พี่น้องเกษตรกร ผู้ยากจนเพื่อไถ่ถอนที่ดินจากการขายฝากหรือจำนอง กองทุนสงเคราะห์การเกษตร ซึ่ง จะเป็นเงินกองทุนเพื่อส่งเสริมการผลิตสินค้าการเกษตรและการส่งเสริมการรับรองมาตรฐานคุณภาพสินค้าผลผลิตภาคการเกษตร กองทุน ปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรซึ่งถือว่าเป็นกองทุนที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง อย่างกรณีของท่าน ชัยชนะเดชเดโชได้พูดถึงโครงการเปลี่ยนสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนด โดยงบประมาณที่มีจำนวนจำกัด หนึ่งพัน กว่าล้านของสปก ถามว่า จะมีความเพียงพอในการดำเนินการในการเปลี่ยนสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดจำนวน ยี่สิบสอง ล้านไร่ ในกรอบระยะเวลาที่กำหนดหรือไม่ เราก็ใช้เงินจากกองทุนที่เราเรียกว่ากองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งเราจะมีคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเป็นผู้บริหารกองทุนนี้ และกองทุนที่สำคัญอีกกองทุนหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวสวนยาง เราเรียกว่ากองทุนพัฒนา ยางพาราของการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมีคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยกำกับดูแล เราได้นำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกยางทั่วประเทศ ดังนั้น สิ่งที่ท่านชัยวัฒน์ได้ตั้งข้อสังเกตและซักถามว่าเงินกองทุนเหล่านี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ใช้ไปใช้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ ก็เราไปใช้ตามที่ได้นำเรียน ท่านประธานครับ ในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรกร ภายใต้กรอบงบประมาณที่มีจำนวนจำกัด แต่เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ของประเทศ ผมใช้เวลาในการเดินทางไปตรวจราชการหลายๆจังหวัด ผมต้องขอบคุณนะครับพี่น้องเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล หรือฝ่ายค้าน ต่างก็ให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องนะครับที่ดินทำกินเรื่องแหล่งน้ำ เรื่องของพี่น้องชาวประมงทั้งยี่สิบสองจังหวัด กฎหมายสำคัญสำคัญที่มีอุปสรรคต่อการทำอาชีพประมงทั้งพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ ตามที่พี่น้องชาวประมงได้เรียกร้องสิบเก้าฉบับเราได้แก้ไขและประกาศในราชกิจจาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น สิ่งที่ผมขออนุญาตท่านประธานได้กราบเรียนชี้แจง เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกๆท่าน ที่ได้พูดถึงงบประมาณของกระทรวงเกษตรกรและแผนการบริหารราชการแผ่นดินในกระทรวงเกษตรกรภายใต้ขีดจำกัดกรอบเงินงบประมาณ ผม จะใช้งบประมาณ นะครับทุกกรม ทุกส่วนของ กระทรวงเกษตรกรให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร